มาหาเห็ดครับพี่น้องเมื่อนี่นะครับบ่รู้ว่าจะมีบ่มีนะครับเป็นครั้งแรกของปีครับหลังจากที่ว่าฝนตกแล้วนะครับปกติเพิ่นก็จะออกอยู่ประมาณช่วงนี้แหละครับพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าจะมีบ่มื้อนี้พากันมาหาหาเห็ดครับพี่น้องเห็ดฟางนะครับที่ประเทศอิสราเอลปลาอะโวคาโดปลาลินกีครับมื้อนี้จะมาหาปีกายนี่ออกหลายครับพี่น้องนี่เอาไปกับบ่เบิดครับนี่ปีกายนี่นี่ปลามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าจะได้บ่ได้ครับมื้อนี้หาเห็ดครับบ่ได้ไปแกงบ่แต่ยางมาจะสุดร่องแล้วแต่ว่าบ่เห็นพ่อหน่วยอ๋อบ่เห็นพ่อหน่วยว่าซั่นพี่น้องเห็นนั่นอะโวคาโดยันบ่เห็นพ่อดอกครับพี่น้องว่าผิด <laughs> นี่ครับเห็นอะโวคาโดเพิ่นหล่นลงนี่นะก็เลยว่าบ่เห็นพ่อหน่วยโอ้มันเหลือหลายตัวนี้อะโวคาโดแหมอะโวคาโดเหลือหลายตัวนี้นี่ครับพี่น้องป้าต้นนี้แหมว้ายบ่ได้เห็ดเก่าอะโวคาโดแล้วไปบ่มบัดเนี่ยนะพี่น้องมีบ่มีบ่ฮู้ล่ะเห็ดเก็บอะโวคาโดซะก่อนล่ะขั้นแรกเพราะอะโวคาโดเก็บเอาไปบ่มเลยพี่น้องนี่ครับโอ้ต้นนี้ขึ้นเหลือหลายแท้ต้นเนี่ยคุณขอโทษขอโทษเห็ดว่ากันที่หลังละพอยังเอาซะก่อนครับพี่น้องหาอยู่หากินนี่ครับพอยังเอาซะก่อนละโอ้ต้นนี้เหลือหลายครับโอ้นี่แหละคุณสูงๆก็มีครับพี่น้องเอาไปบ่มมันก่อนแซ่บบ่แซ่บครับพันธุ์นี้บ่เคยกินครับแต่ตัวนี้โลนครับน่าจะไปบ่มได้ผมว่าเพิ่นลนขนลนครับเอาอะโวคาโดซะก่อนครับบ่เคยกินแต่เบิ่งแล้วคนละพันธุ์ครับพี่น้องนี่เบิ่งแล้วเบิ่งใบแล้วนี่นี่ครับใบเพิ่นคนละพันธุ์แท้กับต้นนี่แต่ต้นนี้บ่มีหน่วยพี่น้องบ่เห็นหน่วยครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องอย่างหน่อยๆก็ได้อะโวคาโดแล้วครับครับได้อะโวคาโดแล้วบ่พอเห็ดแต่ก็ได้อะโวคาโดแล้วครับเขาปลาลิงกีต่อครับพี่น้องมันอยู่ป่าอะโวคาโดบ่มีครับเห็ดครับมาลุ้นต่ออยู่ป่าลินกีว่าจะเกิดบ่เกิดครับปีที่แล้วก็หลายเฮือนครับอยู่ป่าลินกีนี่สำหรับเห็ดครับมาลุ้นกันพี่น้องจะได้แกงบ่มื้อนี้ได้แกงได้ป่นบ่แต่ปีนี้จะหกกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าตัดแต่งต้นครับพี่น้องตัดแต่งแต่งต้นละง่าเพิ่นหลายครับนี่ครับแต่งต้นน้อยที่เอาไปปลูกนะครับง่าหลายปีที่แล้วบ่ได้ตัดแต่งต้นนะครับแต่ปีนี้จะหกจักหน่อย พอบ่ แต่เขียวได้ดอกนึงบ่ อยู่ใส่อะโวคาโดคืออยู่ลิ้นกี แสดงว่าหัวตะเริ่มสิออกกันเฮ็ดนะ
มันดอกบานบานมันมันบานละ
โอ้มันบานแล้วแสดงว่ายังทันได้ออกคันบานแล้วเพราะว่ามันออกตะโดนแล้ว มันต้องรอให้มีดอกตุ่มหลายๆนะ เฮ้ยลวงเข้าป่านี่ไงตัวใส่มาสมดูเห็ดนะ เป็นจังได๋อะเนี่ย
มันนี่
ได้อยู่ป่าได อยู่ร่องนี้บ่ อ๋อนี่ครับพี่น้อง เห็ดฟางประเทศอิสราเอล
ดอกแรกของ
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังจังได๋ก็ได้อยู่ดอกหนึ่งเบาเขียว <laughs> ข้อหนึ่งดอกพี่น้อง ไปเบิ่งปลาสามนี่ต่อปลาสามนี่มีผู้ยังเข้าไป
เบิ่งแล้วบ่มี
นี่แม่ปลานี่ไหมเข้าไปแล้วบ่มีบ่
ฮอดกลางร่องแล้วบ่มี
บ่แสดงว่ามันบ่ออกตัวนี้มันออกมันหลงมาแตะโดนแล้วนี่เห็ดดอกนี่
แต่ที่แรกแล้วนี่ กูว่าฝนตกอีกรอบนึงคนไหนสิออกนี่
ต้องรอฝนตกอีกรอบนึงหรือว่ารอเบิ่งอีกอาทิตย์นึงให้มันแดดกว่านี้ก่อน เอาบ่เอาบ่ดอกเดียว เอาไปสักวันเดี๋ยวไปพ่อมึงไม่ออก
มันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแล้วเอาสั่น
แล้วแล้วตัวนี้มาหาอะไรมันนี่
ยังแล้วบ่ออกกันอยู่ป่านี่ก็ได้
บ่คือจะดอกบึ้ง
เพราะว่าถ้าถ้ามันออกมันสิหลายกว่านี้พ่อดอกตูมพร้อม มันมีดอกตูมตัวนี้มันหลงตะโดนแล้วเห็ดออกหลงตะโดนแล้ว ยังเบิ่งดูล่ะออกบ่ล่ะ แต่มันออกแต่เก่านี่มันเต็มแล้วนะมูเนี่ย บ่เป็นหยังเฮา บ่ได้เห็ดบ่ได้เห็ดเฮาไปเก็บอะโวคาโดน่ะ พอแล้วอะโวคาโดเต็มต้นอยู่ บ่ได้อะโวคาโดก็ไปเอา ไปเอาบักนาวบ่เฮาเก็บบักนาวต่ออีก เออ เก็บบักนาวแล้วก็ไปตบปลาตัว มือดอกนะหาอยู่หากิน สรุปแล้วคันได้ออกพี่น้องเพิ่นว่ายางมึงหลายแล้วคันบ่ออกร่องไหนก็ได้ เฮ็ดจังคันได้ออกครับ แต่ว่าดอกที่มันได้ดอกบานมันคือว่าเพิ่นน่าจะออกแต่อาทิตย์ก่อนแล้วแต่ก่อนฝนตกครับ เพราะว่าเห็ดเฒ่าแล้ว คล้ายๆกับว่าหลงนะครับออกมาก่อนหมู่แต่ว่าถ้าเพิ่นออกช่วงเพิ่นออกพร้อมกันนี่ก็โอ้ อยากบอกอยู่ครับพี่น้องนี่ ลองนึงนี่ได้บ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดดอกนะครับได้เรียกเอาพุ่นละเรียกเอาแต่ดอกตุ่มๆงามๆพุ่นละ ถ้ายามเพิ่นออกนะครับ ฮ้อนยามออกแต่ตอนนี้ผมว่าความชื้น หรือว่าไอ้อันนี้เพิ่นอาจจะยังบ่พอนะครับ หรือว่าแดดในขั้นได้ออกว่าฝนตกไหมหรือว่ารออีกรอบก็บ่จักครับพี่น้อง นี่ครับ ลองรอลุ้นนำกันครับพี่น้องเบิ่งว่า ถ้าบ่ออก อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามาเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเบิ่งใหม่ นี่ครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องหาอยู่หากินวันหยุดว่างๆก็ หาเก็บเห็ด เก็บบักนาวเก็บหอมหัวใหญ่เก็บกระเทียมนั่นแหละครับ ตามฤดูกาล ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดครับพี่น้อง น่าจะบ่ออกนี่ก็น่าจะไปหาเก็บบักนาวพี่น้องไปไว้กิน เอาไปไว้บ้านเพราะได้ฝากพี่ฝากน้องเขา แล้วก็จะไปเก็บอะโวคาโดจักหน่อยครับพี่น้อง ไปบ่ม หลังจากนั้นก็จะไปตบปลาต่อครับ เบิ่งแล้วบ่ออกครับพี่น้อง เนี่ยครับ เบิ่งแล้วบ่คือ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ยางมานี่คันเป็น คันเป็นแบบนี้มันได้หลายแล้วครับนี่ยางมาป่านนี้ เห็น พ่อหลายดอกแล้วนะครับได้เลือกเอา เลือกเอาตัวดอกงามๆเลยล่ะ เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งลองนั่นจักหน่อยครับ ถ้าเบิ่งแล้วผมว่าน่าจะรออีกจัก ให้ฝนมาอีกเทื่อนึงบ่ครับพี่น้อง หรือว่าเพิ่นไอ้พวก ไอ้นี่เพิ่นยังทันได้เน่าพอบ่ ใบใบไม้นะครับพี่น้องฝนมันเพิ่งฝนมาใหม่อยู่ครับ รออีกรอบหรือว่ารอให้แดดออกนะครับ ให้แดดออกก็นี่ให้เพิ่นเอาก็นี่นะครับพี่น้อง เอาก็นี่น่าจะออก บ่คือพี่น้องเมืองแล้วบ่คือน่าจะกลับครับพี่น้อง กลับไปเก็บอะโวคาโดครับ เก็บอะโวคาโดเอาบักนาว เอาหอมหัวใหญ่จักหน่อยแล้วก็จะเข้าบ้านครับพี่น้อง เข้าบ้านแล้วก็จะไปตกปลา พอได้กินแลงครับ หาตกปลามาพอได้กินแลง วันหยุดว่างๆพี่น้องหาอยู่หากิน บ่ค่อยได้ซื้อครับอยู่นี่แถวคิบุตผมถ้าดูหากินครับพี่น้อง ก็ม่วนไปอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง หาอยู่หากินม่วนอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้กินแล้วก็ประหยัดพร้อมครับ นี่ครับ แต่มื้อนี้สรุปแล้วบ่หมานพี่น้องเก็บเห็ดบ่หมานครับ ต้องรออาทิตย์หน้าพี่น้องรอลุ้นนำกันครับว่ามันจะออกบ่ออก อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเก็บเอาอะโวคาโดแล้วก็จะ ไปเอาบักนาวเอาหอมหัวใหญ่เข้าบ้านพี่น้อง เข้าบ้านเอาของไปไว้แล้วก็จะไปตกปลาต่อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศที่ ป่าลิ้นกีครับพี่น้องสวนลิ้นกี มันครับฝนตกมาหันซี่มือครับพี่น้อง อาทิตย์ก่อนน้ำเสาะทางมัดครับพี่น้องครับ เลยไปพุ่นก็จะขยายสวนอีกพี่น้องจะขยาย ขยายต้นลิ้นกีออกไปอีกนะครับประมาณ ห้าสิบไร่ครับพี่น้องขยายไปหัน คือว่าจะเอาออกจากนี้ครับพี่น้องที่ว่าจะขยายนี่ ออกจากที่ว่าตัดเตรียมไว้นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับที่แต่งไว้นี่ ที่แรกเพิ่นจะปลูกสองเมตรห้าสิบครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกสองเมตรห้าสิบแล้วก็จะเอาออก เอาต้นนี้ออกนะครับสลับกันครับพี่น้อง ต้นนี้ออกแล้วก็ต้นนี้ออกนะครับ นี่ครับคือแต่งไว้ครับพี่น้องจะขุดออกไปปลูกครับพี่น้อง เอาไปปลูกที่ว่าขยายที่ไว้นะครับก็จะให้เป็น หาคูณหาคูณหกเมตรนะครับบัดนี้ นะครับ จะห่างกันหาคูณหกเมตรบัดนี้เพราะว่าต้นมันก็จะใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง ปีที่แล้วก็ยังให้เดี๋ยวออกเก็บหน่วยแล้วเพิ่นก็ตัดแต่งออกแบบนี้ครับพี่น้องครับนะครับ แล้วก็ขยายออกให้มันเป็นหาคูณหกเมตรนะครับ ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่ๆน้องครับ